เยี่ยมบ้านครับเยี่ยมบ้าน ทำไมไม่เอามอเตอร์ไซค์มา <laughs> ทางก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะทางก็ดีนะเนี่ยโอ้แสดงว่านักเรียนหลอกครูแล้วแหละ <laughs> ครับตอนนี้กำลัง อยู่ในสวนผัก ไม่มีเนินรับน้องเลยครับไม่มีเนินรับน้องเลย ทางดีอยู่ทางดีอยู่ ถ้าไม่เละนี่ถือว่าโอเคละ อันนี้มาเจอผู้หญิงสาว3คนนะครับ มี โอ้วัน
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเที่ยวที่สวนเมลอนค่ะ
มากับแก๊งป.4 ป.4 สวนแตงครับเดี๋ยววันนี้จะพาครูไปชิมเมลอน <laughs> พูดว่าชิมแล้วทำหน้านั่นเลย อันนี้โอ้อันนี้เขาปลูกเมลอนเยอะ แต่อุณหภูมิในนี้ก็น่าประมาณ40 องศาได้ครับเพราะว่าเมลอน ค่อนข้างชอบแสงแดดนะฮะ ดูครับ โอ้มากับเด็กหญิง น้ำฝนประเดชตก น้ำฝนนะแล้วก็แกงเซอุแล้วก็รัตติการแล้วก็เด็กชายซอกะปาครับหนุ่มหล่อคนเดียว ในสวนแตง <laughs> ที่มาคนเดียวเลยครับที่อยู่ป.4 ที่เหลือเขาอยู่ป.อื่นกันเดี๋ยวเรา
มาเที่ยวดูนะคะนี่ค่ะบัวขาวขึ้นเลยค่ะ
ใครที่อยากอุดหนุนนะครับใครที่อยากอุดหนุน เมลอนในระบบไฮโดรนะครับไฮโดรโปนิกก็ ทักเข้ามาได้ครับโดยเฉพาะคนนี้ครับ สนใจนี่ติดต่อมาได้โดยตรงเลยครับเดี๋ยวเขาจะทำบัญชีแล้วก็เขียนบิลให้เลยครับ
กล่องละ350
ผลละเท่าไหร่เป็นลูกใช่ไหม
สองลูก
สอง
สองลูกนี่
ลูกเท่าไหร่
สองลูก
สอง ประมาณเขาคงจะชั่งเอานะครับประมาณ200 300 300กว่าบาทนะครับโอ้โหเดี๋ยวไปดูลูก เมลอนที่
ลายตรงนี้ไม่ค่อยสวย
โอ้อันนี้ไม่สวยใช่ไหมเนี่ยสวยมากเลยเนี่ย
ไม่สวยค่ะสวยที่มันสวยนี่มันสวยมาก
ไม่สวยอ่ะ ข้างบนนี่สวย
ข้างบนนี่สวยมากเลยที่ข้างบนนู่นค่ะ
อ๋อแนะนำให้ครูได้ไหมว่าลูกไหนไม่สวยลองชี้ให้ครูดูหน่อยดีว่ามันเพาะยังไงสวยไหมอันนี้สวยไหม
ไม่สวยค่ะ
เขาต้องมี
อันนี้ไม่สวยที่สุด
อันไหนแบบไหนลองดูอันที่สวยๆดิอันไหนสวยอย่า
โอ้ไม่สวยที่สุดก็คือนู่นค่ะ นู่นค่ะนู่นค่ะ
อ๋อถ้าลายแบบนี้เขาจะเรียกว่าลายสวยใช่ไหม
นี่ค่ะสวยค่ะนี่
อ๋อคือมีลายที่ชัดเจน
เพราะลายนี้ไม่สวยเลย
ฮะ
แบบนี้เลยแต่อันนี้มันไม่ค่อยสวย
ลายนี้สวยน้อยกว่า
อ๋อ
ไม่ใช่กว่านี้
อันนี้ก็สวยครับแต่ผลเล็กไปหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่มันเล็ก
เดี๋ยวเราลอง เรามาเอาความรู้ดูซิว่าเขาเริ่มให้น้ำด้วยระบบไหนเขาใช้ระบบไฮโดรน้ำหยดนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะนับข้อไป1 2 3 4 5 6 7 8
ที่เขามีปลูกใหม่ๆก็มีใช่ไหม
อันนี้ก็จะประมาณ
พอปลูกใหม่ๆก็มี
ข้อที่8นะครับแล้วเขาจะเหลือดอกไว้ ในนี้ก็มีโรงเรือน มีต้นที่
เนี่ยไม่สวยที่สุดอ่ะ
อันนี้ก็จะมีลูกที่ไม่สวยคือลูกอ๋อไม่สวยคือลูกมันไม่มีลายใช่ไหม
มันไม่มีลายค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกไม่มีลาย
เขาทิ้งออก
เขาก็คัดออกนะฮะ
โอ้ยเขามาเลย
อ๋อ ดูยอดครับยอดขึ้นไปสูงมาก สวยสวยสวย อันนี้เอามาแล้วมาหาความรู้ด้วยนะครับ
ในการมีเสียระบุมา
มาเยี่ยมบ้านแล้วก็มาขอความรู้จากนักเรียนแล้วก็
จ้างเราบางใส่ในกระเบียง
เอาไปเผยแพร่ให้เพื่อนๆคนที่อยากดูอยากนั่นนะครับ
เนาะ กระเบียงอยู่ไหมอ่ะ
我这个เดวิขอ
ก็จะมี
เขานุ่งเขาสวยอันนี้นะเขาน่าจะมาเด็กเสร็จแล้วหนึ่งอัน
เลี้ยง
ก็จะมีต้นที่เขานั่นคือเขาตัดไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ว่ามา
ค่ะ
มันเด็กมันไป
อ๋อตัดไปแล้วตัดเพราะว่าเก็บผลไปขายแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ไปขายได้ไปขายได้ตัวที่นี่ได้เงิน
แต่ต้อง ไปเอาให้ คุณที่เป็นเจ้านายค่ะ
ได้เยอะมาก
อ๋อครับผม
ไปให้เจ้านาย
เป็น ถังน้ำนะครับถังน้ำที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ
ต้องสูบ
ให้ปุ๋ยถังให้ปุ๋ย แล้วก็รดน้ำเขาก็จะเอาน้ำมาเติมด้านบนใช่ไหม
ต้องสูบน้ำ ค่ะ
จะ
เติมน้ำบนแล้วก็ใส่ปุ๋ย
เราต้องสูบจากข้างล่างค่ะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยก่อนสูบก่อนค่ะสูบเสร็จแล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ย
ว่าไม่ต้องใส่
สูบก็คือใส่น้ำให้เต็มใช่ไหม
จะให้นายให้เดินเสร็จแล้วก็ปล่อยอะ
อ๋อใส่น้ำให้เต็มเสร็จแล้วก็เอาน้ำปล่อยเข้าทางนี้
ว่าทางนี้ใส่ยาอะ
อันนี้ อ๋อ
เทยาแล้วก็ให้
ทางไหนนะ
เนี่ย
อ๋ออันนี้ให้น้ำอย่างเดียวอันนี้ให้ปุ๋ย อ๋อโอเค นี่ได้ความรู้ได้ความรู้
อันนี้ค่ะปุ๋ยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยไฮโดรนะครับเขาให้ทุกวันใช่ไหม
นี่ค่ะว่านี่ อันนี้ค่ะ
จะ
เขาให้ทุกวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ3 ครั้งค่ะ
ยังไงหนึ่งวัน
ตอน เช้าตอนเที่ยงตอนเย็น
อ๋อแล้วตอนนี้เขาหยุดแล้ว
จะ
ค่ะตอนเย็นค่อยทำ
ว่าแต่ตอนนั้นเนี่ยค
อ๋อ
เขาให้ไปทำงานอีกค่ะ
อยนางอะ ปล่อยหน้าแต่ตอนนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะเขา
ปล่อยหน้าเสร็จแล้วเนี่ย
จะไปทำงานที่เอาโด่งออกแล้วที่ยังไม่
อ๋อผสมเกสรแล้วก็ตัดดอก
ค่ะ ค่ะ
เลือกผลนะฮะ
สูค่ะ
ไปเดี๋ยวเราก็ จบเพียงเท่านี
บ๊ายบาย
้
แล้วก็จะมานี่
อย่าลูกกูแล้วกูจะให้ควาย
ภาษาเออ